สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กับผมโฟกัสเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมได้มาโปรโมท channel ซึ่งเป็น channel หนึ่งนะครับ ช่องนี้มีคำหยาบคายเล็กน้อย ควรใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ เออ ผมว่าช่องนี้คำหยาบเยอะแน่นอน เชื่อผมอาจจะไม่มีสาระหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่ะที่อะไรอีก นี่ครับ โอ้ดูมันเล่น เอ้ยอย่าลืมไปกดนี่ช่อง เดี๋ยวผมอาจจะอ่านให้ฟังครับ PUNZA แปดเก้า GAMER YT ช่องเชียอะไรของมันก็ไม่รู้ ช่างแม่ง เรามาดูคลิปของมันกัน ดูดูเอาเอาคลิปล่าสุดของมันแล้วกันเก้านาทีมันลงเป็นไปไม่ได้ กูว่าบ้านมันมีติดเน็ต เออ เออไอพีเชียอะไร ดูกันนะ
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
เออดูดูฟังเสียงมัน
เราจะมา cast เอ่อ เกมนะครับที่ ไม่ เรากัน สักประมาณสองตาแล้วกันนะครับผมก็
เออเออเสียงตามมาสิเออ
ก็เริ่มเลย
เอาละครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามมัน เยอะๆก็ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องกูด้วยหรือช่องผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับผมนะครับ สวัสดีครับ อ่ะ